สัมผัสประสบการณ์ใหม่ของการดูแลรูปร่างกับแอปพลิเคชัน TRMe ใช้ยังไงมาดูกัน เริ่มต้นด้วยการลงชื่อเข้าใช้นะคะอ้อแต่อย่าลืมสมัครสมาชิกก่อนด้วยนะคะ ในหน้าแรกที่ท่านเห็นนะคะ ก็คือข้อมูลทั้งหมดของท่านเลยค่ะ ทั้งในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะคะ และข้อมูลเป้าหมายของการเข้าโปรแกรม TRMe ที่ท่านจะต้องกรอกเมื่อเริ่มโปรแกรมค่ะ โอ้โห ละเอียดสุดๆไปเลย ในส่วนถัดไปค่ะนัทจะพาทุกคนมาดูหน้าหลักกันนะคะ จะเป็นการแสดงผลของค่าต่างๆ ในการดูแลรูปร่างของท่านรวมถึงภาพถ่ายจริงของท่านค่ะ ซึ่งท่านนะคะจะต้องทำการบันทึกข้อมูลในแต่ละวันลงไปค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะช่วยให้ท่านสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นระหว่างโปรแกรมได้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ และโปรแกรมนะคะจะทำการคำนวณออกมาให้ค่ะ ว่าทิศทางของค่าต่างๆ ในแต่ละวันนั้นดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไรนั่นเองค่ะ มุมบนขวานะคะจะมี สอง ส่วนค่ะ เริ่มต้นที่แถวบนสุดจะมีทั้งหมด สาม ไอคอน ไอคอนบวกนะคะ คือการเพิ่มเพื่อนค่ะ โดยท่านนะคะสามารถค้นหาเพื่อนจากอีเมลและกดเพิ่มได้เลยค่ะไอคอนกระดิ่งก็คือการแจ้งเตือนต่างๆในแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ ไอคอนคำพูด นั่นคือระบบแชทค่ะ เอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆของท่านในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ แถวถัดมานะคะจะมีทั้งหมด สอง ไอคอนค่ะ ไอคอนรูปช้อนส้อมนะคะ ที่จะติดตามปริมาณแคลอรี่ที่บริโภคเข้าไป และไอคอนที่เป็นรูปคนกำลังวิ่งนะคะ ใช้สำหรับติดตามแคลอรี่ที่ใช้ออกไปค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะไอคอนรูปช้อนส้อมนี้คือส่วนของข้อมูลการรับประทานอาหารของท่านนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะท่านสามารถบันทึกได้ทั้งในรูปแบบของภาพถ่าย และการวัดปริมาณอาหารด้วยมือนั่นเองค่ะในส่วนของไอคอนที่เป็นรูปคนกำลังวิ่งจะเป็นการบันทึกการออกกำลังกายค่ะ โดยจะเป็นการดึงข้อมูลอัตโนมัตินะคะ จากแอปพลิเคชันหรืออุปกรณ์สมาร์ทวอทช์อย่างเช่น Apple Health นะคะ Fitbit หรือ Garmin นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งความสุดยอดของแอปพลิเคชัน TRMe นะคะ คือการที่ผู้ที่เป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลนะคะ จะสามารถเข้าไปดูข้อมูลทั้งหมดของเพื่อนได้ค่ะ นั่นหมายความว่าหากท่านนะคะเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลให้ใครแล้วนะคะ การที่ลูกทีมหรือลูกค้าของท่านนะคะ กรอกข้อมูลได้ครบถ้วนถูกต้องและละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ท่านสามารถเข้าไปติดตามและให้คำแนะนำได้ดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ การเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลนะคะ จะเหมาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญต้องการเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้ท่านนะคะ ช่วยให้ลูกทีมหรือเพื่อนๆของท่านนะคะ ได้บรรลุเป้าหมายการมีรูปร่างและสุขภาพที่ดีไปด้วยกันค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ คือไอคอน สาม ขีดที่มุมบนซ้ายนี้ค่ะ เมื่อแตะเข้าไปนะคะ จะเป็นตัวเลือกต่างๆค่ะ ทั้งในส่วนของการตั้งค่าภาษานะคะ รวมไปถึงการสมัครการเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลบนแอปพลิเคชันด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งในส่วนของการสมัครเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลนะคะ สามารถทำได้โดยการแตะที่คำว่าสมัครเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลนะคะ กรอกแบบฟอร์มและรอให้เจ้าหน้าที่ตอบอีเมลกลับมานะคะ ภายใน สามถึงห้า วันทำการค่ะ หมายเหตุนะคะว่าท่านนะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเป็น แอล โอ ไอ ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำการสมัครเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลได้ค่ะ เมื่อท่านได้รับอีเมลตอบกลับแล้วนะคะ ท่านจะถูกเปลี่ยนสถานะเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคลของแอปค่ะ ซึ่งจะทำให้ท่านนะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลของเพื่อนได้ โดยเข้าไปที่เมนูชุมชนและเลือกคำว่าแดชบอร์ดที่ด้านขวาบนค่ะ ก็จะปรากฏรายชื่อของเพื่อนๆท่านนะคะ และบอกสถานะในการดูแลรูปร่างของพวกเขาด้วยค่ะว่า ตอนนี้นะคะพวกเขาทำได้ดีแล้ว หรือว่าต้องการความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ โดยสถานะนะคะจะแสดงออกมาในรูปแบบของสัญลักษณ์สีเขียวหรือสีแดงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านยังสามารถแตะไปที่ภาพของเพื่อนคนนั้นๆนะคะ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดและแชทพูดคุยกับเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ ทีนี้กลับมาที่หน้าหลักนะคะ ทางด้านล่างนะคะ จะมีหน้าต่างหลักทั้งหมด สี่ หน้าต่างดังนี้ค่ะ หน้าแรกนะคะ คือหน้า Home ซึ่งนัทได้อธิบายไปแล้วในตอนต้นนั่นเองค่ะ หน้าที่สองนะคะ คือหน้าชุมชน ในส่วนนี้นะคะจะเป็นการสร้างโพสต์ แบ่งปันข้อมูลหรือความคิดเห็นต่างๆของเรานะคะ โดยคนที่เป็นเพื่อนเรานะคะ ก็จะเห็นสิ่งต่างๆที่เราโพสต์ลงที่นี่ รวมไปถึงยังสามารถสร้างกลุ่มแชทสำหรับการพูดคุยกันได้อีกด้วยค่ะหน้าที่สามนะคะ จะเป็นในส่วนของภารกิจและการแลกรางวัลต่างๆค่ะ ซึ่งการทำภารกิจแต่ละครั้งนะคะ จะมีของรางวัลที่เรียกว่า นูคอยให้ค่ะ การสะสม นูคอยนี้นะคะ จะสะสมไปเพื่อนำไปแลกเป็นส่วนลดของสินค้าได้นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าสินค้านะคะมีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีในส่วนของ challenge หรือการแข่งขันให้เข้าร่วมได้อีกด้วยเพื่อความสนุกสนานค่ะและสุดท้ายหน้าที่สี่นะคะ จะเป็นในส่วนของบทความต่างๆ เพื่อช่วยให้ท่านสามารถศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงโอกาสทางธุรกิจของ Nu Skin ได้อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า TRMe คือสุดยอดแอปพลิเคชันที่จะช่วยสนับสนุนท่าน ทั้งในเรื่องของการดูแลรูปร่างแบบมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำ และการทำธุรกิจกับสินค้า TRMe จริงๆ ง่ายขนาดนี้ชวนกันมาเข้าโปรแกรม TRMe แล้วใช้แอปพลิเคชัน TRMe กันเยอะๆนะคะ